อยากได้ iPad สักเครื่อง เอารุ่นไหนดี วันนี้ ufriend มี 3 เทคนิคง่ายๆ มาแนะนำให้กับเพื่อนๆค่ะ
1. เลือกความจุค่ะ ถ้าเพื่อนคนไหนใช้งานเบาๆ แค่เอาไว้ใช้เวลาว่าง เล็กแนะนำเป็นตัว Wi-Fi แล้วความจุ 64 กิก ไม่ต้องมีปากกาด้วยค่ะ 2. มาเจาะลึกการเลือกรุ่นกันค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ใช้เบาๆ และน้องๆที่ใช้เรียน เล็กแนะนำเป็นตัว iPad Gen 10 เพราะว่ามีราคาเบาๆ สบายกระเป๋า แถมยังเป็นรุ่นที่รองรับ iPad OS ใหม่ได้ 3. การเลือกขนาดหน้าจอค่ะ เพราะว่า iPad ตอนนี้มีขนาด 10.9 นิ้ว จนถึง 13 นิ้ว ซึ่งถ้าเน้นพกพาสะดวกก็ต้องเป็น 10.9 นิ้ว ถ้าเน้นทำงานจริงจังจัด 13 นิ้วไปเลยค่ะ แล้วเพื่อนๆรู้กันหรือยังคะว่า iPad สามารถเป็นจอเสริมได้ โดยไม่ต้องตั้งค่า Screen Mirroring ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากฟัง 3 เหตุผลนี้แล้ว ก็เลือกรุ่น เลือกสเปค iPad ที่ต้องการกันได้เลยค่ะ และถ้าคิดจะซื้อ iPad สักเครื่อง ก็อย่าลืมคิดถึง ufriend นะคะ สนใจใช้บริการอะไรกับทาง ufriend อย่าลืมทักแชทมาหาเราก่อนนะคะ จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลย